สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้มาแนะนำ indicator ตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่า WaveFibo นะครับนะซึ่ง indicator ตัวนี้นะครับลูกศิษย์ลูกหาก็แนะนำกันเข้ามานะครับเป็น indicator ฟรีนะครับที่สามารถเสาะหานะครับได้ตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับแต่ว่าในท้องตลาดที่มีอยู่นะตอนนี้นะครับนะมันจะมีของแถมมาด้วยนั่นก็คือตัวไวรัสนะครับหรือมัลแวร์แฝงเข้ามา ถ้าเกิดใครไปดาวน์โหลดนะครับใช้ฟรีมั่วๆนะครับนะก็ป่านนี้เครื่องคุณก็น่าจะมีปัญหาและข้อมูลอะไรบางอย่าง ก็จะถูกลักลอบถูกขโมยไปบ้างนะครับนะแต่ว่าตัวนี้นะครับ WaveFibo เนี่ยเราเคลียร์ออกหมดนะครับนะก็มีการเคลียร์ไวรัสเคลียร์มัลแวร์ออกแล้วนั้นจะมีความปลอดภัย หลังจากที่อาจารย์ได้ เปิดนะครับ indicator ตัวนี้นะครับค้างไว้ 1 วัน 1 คืนนะครับก็เรียกว่าแกะวิธีการทำงานนะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับนะก็สามารถที่จะเข้าใจหลักการทั้งหมดแหละนะครับว่ามันทำงานอะไรยังไงนะครับแล้วก็ เดี๋ยวอาจารย์จะมาสอนตรงนี้ให้นะครับหลักการง่ายๆนะครับนะดูจากรูปนี้ก่อนนะครับก็อันนี้เป็นภาพระหว่างที่เราทำโปสเตอร์นะครับนะอธิบายง่ายๆก่อนเดี๋ยวสอนวิธีการคิดให้นะครับนะก็เทรนด์นะครับนะเทรนด์อยู่ฝั่งขึ้นนะครับก็ bias ฝั่งขึ้นไปก่อนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเราจะเล่นฝั่งขึ้นเนี่ยมันก็จะมีการนับ wave นะครับซึ่งการนับ wave ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับการนับ 1 2 3 4 5 A B C นะครับนะแต่ว่าในตัว WaveFibo เนี่ยจะนับแบบ motif ก็คือนับ 1 2 3 4 5 ล้วนไม่ว่าจะเป็นฝั่งขึ้นหรือฝั่งลงจะนับ 1 2 3 4 5 อย่างเดียวนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนะในการนับแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมีการบอกสมมติว่าเราเล่นฝั่งขึ้นเนี่ยมันก็จะมีตัว risk นะครับหรือตัวแนวที่ห้ามหลุดนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพที่ห้ามหลุดที่มัน คำนวณเอาไว้ให้ก่อนนะครับถ้าเราจะเล่นฝั่งขึ้นก็คือห้ามหลุดตรงนี้ประมาณอย่างนี้นะครับนะคราวนี้พอปุ๊บอันนี้คือภาพของ before นะครับ ระหว่างทำไปทำมาปุ๊บนี่เห็นไหมภาพ after นี่มีการไหลลงมาจริงๆครับลงมาตำแหน่งตัว risk นะครับที่วางเอาไว้นะครับนะแล้วก็พุ่งไปต่อเลยนะครับก็นับ 1 2 3 4 5 อะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวสอนวิธีการดูตรงนี้ให้ว่าทำยังไง หลักๆ indicator ตัวนี้นะครับประเมิน risk reward ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ ให้ return ค่อนข้างสูงนะครับถ้าเราพยายามหาจุดเข้านะครับที่ได้เปรียบนะครับแล้วก็ถ้าหลุดก็คือเลิกเลยนะครับมันก็ถามว่า indicator นี้มีการกลับหน้าระหว่างทางไหมเช่นเฮ้ยนับขึ้นอยู่ดีเปลี่ยนเป็นนับลงได้ไหมคำตอบคือเป็นไปได้ครับเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าหลักของการพวก Elliott Wave เนี่ยถ้าเกิดคุณเข้าใจเนี่ยคุณจะรู้ว่ามันจะมีบางช่วงที่คุณไม่สามารถจะ identify wave ได้เป๊ะๆนะครับมันจะมีช่วงรอยต่อนะครับหรือทางแยกนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเข้าเงื่อนไขนี้ไป wave นี้เข้าเงื่อนไขนี้ไป wave นู้นนะครับซึ่งมันจะมีทางแยกอย่างเงี้ยอยู่เสมอในการนับ wave งั้นเวลาที่คุณเห็นกูรูเขาพูดเขาบอกว่าเฮ้ย wave นี้นะ ถ้ามันไม่ใช่ wave ถ้ามันไม่ใช่ wave A นะครับก็อาจจะเป็นแค่ wave 4เดี๋ยวทำ new high ใหม่ประมาณนี้นะครับเฮ้ยไอเด้งเนี้ยมันเป็นแค่เด้ง B นะครับนะหรือมันเป็นคลื่นชุดสุดท้ายและ wave 5และอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีทางแยกหรือมีรอยต่อของมันอยู่เสมอไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันงั้นอาจจะมีบางช่วงบางครั้งบางคราวที่มัน พยายามจะนับทั้ง 2 แบบให้เรา แต่ว่าสำคัญที่สุดครับก็คือดู risk reward ว่าทะลุข้างไหนมันก็จะเลือกข้างนั้น คุณก็จะพอรู้แล้วเฮ้ยอย่างนี้ผิดเฮ้ยอย่างนี้ใช่นะครับไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันงั้นในการที่มันนับเนี่ยงั้นถ้ามันมีความมั่นใจนะครับมันก็จะนับแบบข้างเดียว ถ้าช่วงไหนที่มันสับสน มันอาจจะมีการนับ 2 ข้างก็คือนับทั้งฝั่งขึ้นและฝั่งลง แล้วก็ดูประเมิน risk reward เอาว่ามันเบรกข้างไหนมันก็จะไปทางข้างนั้น แล้วก็จะมี target ที่บอกให้ว่าถ้ามันเลือกข้างถูกต้องเนี่ย target 1 target 2เนี่ย target 3เนี่ยไปได้ยังไงนะครับก็ไปได้ยาวเลยนะครับนะประมาณนี้สามารถจะบอกให้เดี๋ยวนี้อาจารย์สอนแบบละเอียดให้ตอนนี้แกะทุกอย่างเสร็จสรรพหมดแล้วนะครับนะแล้วก็ indicator นี้สามารถใช้ในตัว TFEX ใช้SET50 Index Future นะครับใช้ตัวทองคำนะครับแล้วก็หุ้นรายตัวได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมใช้งานนะครับคนที่เปิดพอร์ตเข้ามานะครับเป็นครอบครัวเดียวกันก็สามารถใช้ indicator ตัวนี้ได้เลยนะครับไม่ยากเย็นนะครับเราใช้ได้เลยครับ กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน QR Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า www.openaccount.trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับ